สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับ status แล้วก็ skill ของอาชีพ Rebellion นะครับ แล้วก็ ของ สวมใส่สำหรับสายโซโล่นะครับ ก็ ของเนี่ยก็เป็นของพื้นฐานทั่วไปแหละครับ ว่า จะมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ status ที่ผมอยากจะเล่นเนาะ ดูซิว่าจะถูกใจเพื่อนๆ หรือว่า เป็นแนวทางเดียวกับเพื่อนๆหรือเปล่านะ ก็ ผมก็เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยแหละ แล้วก็ นี่นะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บเก็บเลเวลให้เลเวล100นะครับ เราก็จะได้กล่องไอที่เป็นชุดแบบนี้มานะครับ แต่ว่าเป็นชุด เลเวล100นะครับ Time Keeper เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเปิดแล้วก็ไปเอา อาวุธ ที่ NPC ตรงกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่นะครับ ปืนนี้เราจะได้ฟรีนะครับ ปืนนี้เราจะได้ฟรีนะ นี่ครับ รับที่ NPC ผู้หญิงตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวผมเดินมาใกล้ๆให้ ตัวนี้ รับได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็ skill ตอนเป็น คลาสแรกแล้วกันนะ ผมเรียกว่าคลาสแรกเนาะ ก็ผมอัพแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาเป็น Rebellion ก็ผมอัพ round trip 5 ก่อนเลย เพราะว่าเราจะเอาไว้เก็บเลเวลนะครับสำหรับสายโซโล่นะ เดี๋ยวผมจะเดินมาข้างล่างนะ เพื่อมาทดสอบ skill ให้ดูนะ เพื่อนๆจะใส่การ์ด Archer Skeleton หรือว่าHunter Fire ก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมว่าจะใส่ Hunter Fire นะ เพราะว่าเราใช้เก็บเลเวลเนาะ คือ ช่วงที่ผมไปลองที่แมกมามา skill ทีเดียวตายนะครับ เนี่ยนะครับ skill ทีเดียว พวก monster ในแมกมาก็ หายหมดเลยนะครับ โอเค แล้วเรามาดู status กันบ้าง อันนี้เป็น status ที่ผมใช้เล่นตอนเป็นคลาสแรกนะ ก็ ถามว่าต้องรีไหม เดี๋ยวผมว่าผมต้องรี จะลด AGI นะครับ แล้วก็จะไปเพิ่ม INT แทนนะครับ เพื่อ มี SP ในการเก็บเลเวลได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วมาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ โอเค เราดูที่หมวกก่อนเลยนะครับ Rune Hairband นะครับ ไหวไม่ขึ้น เอ้ย โอเค นี่นะครับ เราก็ใส่ rune hairband นะครับ เอาก็ได้ เพราะว่า Lightword อาจจะแพงกว่า เนาะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าคนมีงบหน่อยก็ซื้อ Lightword หรือว่าจะซื้อ rune hairband ใส่การ์ด อาร์คแองก็ได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไข luck ต้อง 77 นะครับ คือทำให้ SP เราเด้งไวมากเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับคนมีงบนะ ถ้าไม่มีงบ ถ้ามีงบไม่มากก็ ใส่เนี่ยแบบนี้ก็ได้ครับ ใส่กระหลัดเนี่ยใช่ไหม แล้วก็พวกมังกรฟ้าอะไรเงี้ย โอเค ต่อไปเรามาดูอันนี้ สำหรับคนมีงบนะ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนล่างนะครับ ใส่คู่กับ rune hairband หรือ Lightword ก็ได้นะ เป็นของที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ คือถ้าเราฆ่ามอน1ตัวเราจะได้ SP 5 ใส่เก็บเลเวลนี่เพลินๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว SP หมดเลย ยิ่งเรารีเป็นสายที่แบบ ไว้ใช้เก็บเลเวลแบบ round trip แบบเพียวๆเลยอะ คือ SP เราไม่หมดแน่นอนครับ อันนี้ถ้ามีงบก็ซื้อมาใส่ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ไอหูฟังเนี่ย Open Air เนี่ยก็ ถ้าสำหรับยังคนยังไม่มีงบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่อย่างอื่นไปก่อนเนาะ แล้วก็รองเท้า ก็ใส่พวก มังกรเขียวก็ได้นะครับ เพราะว่า เทมเขาเรียกว่าอะไรรองเท้าเทม modify หรือ modify เทมเนี่ย เราก็ต้องรอ status เราถึงก่อนใช่ไหม120อ่ะ ก็แนะนำใส่อย่างอื่นไปก่อนก็ได้ หรือใส่เซตเลเวล100แบบผมไปก่อนก็ได้นะ โอเค ปืนผมว่าจะใส่การ์ดแมงแดงนะ แล้วก็เหลือรี status นะครับ ไอ skill เนี้ย Fire Rain นะครับ แรงนะครับเนี่ย 30K อ่ะ อย่างแรงเลยนะครับ 32K แต่ round trip เนี่ยนะครับ เป็น skill ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะ แบบมอนจะเข้ามาปุ๊บ เรากด round trip ปุ๊บ มอนกระเด็นเลย ดูช่องที่เรายิงได้นะครับ เรายืนอยู่ตรงกลางนะ อันนี้ปิดไปเลย ยิงได้ไกลมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆดู โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ของใส่เก็บเลเวลสายโซโล่แล้วก็ พูดคุยเกี่ยวกับ แนวทางการอัพ status เนาะแล้วก็ ผมเปิดตาราง skill ให้ดู โอเค เพราะประมาณนี้แหละครับ ถ้า เพื่อนๆอยากเล่นแบบสาย round trip แล้วแบบประหยัดนะครับ ก็ ลง AGI นิดนึงครับ นิดเดียวก็ได้ หรือไม่ลงเลยก็ได้ แล้วก็มาลง INT แล้วก็ LUK แล้วก็ DEX นะครับ แต่ผมว่าจะเอา AGI ออกหมดเลย ผมจะเล่นแบบ round trip แบบล้วนๆไปเลยสาย skill เลยนะครับ ไม่ต้องมาแบบ ใช้ปืนคู่ยิงเนาะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ